โอเคค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับโมจิเหมือนเดิม วันนี้ก็มี skin ของหยานหรือเหยียนเข้ามานั่นเอง เป็น skin ของทันจิโร่คามาโดนั่นเอง เริ่มต้นที่ 9 คูปองเหมือน skin ของเนสโกะนั่นเอง ระยะเวลากิจกรรมก็จะมาตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 1 มิถุนายนเท่านั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในหน้ากิจกรรมกันว่าเป็นยังไงนะ หน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้นะทุกคน เป็นการเป่าน้ำเต้าให้แตกครบ 5 ลูกแล้วก็จะได้ skin ของทันจิโร่ไปนั่นเองนะทุกคน วันนี้เราเตรียมคูปองมาที่ 9,769 คูปองนะ ว่าจะหมดกี่คูปองสำหรับ skin ของทันจิโร่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยว่าจะเป็นยังไง 10 ครั้งแรกใช้คูปองไปที่ 259 คูปองเปิดแล้ว นั่นไง โอ้โห สำเร็จนั่นเอง ยินดีด้วยคุณเป่าน้ำเต้าแตกไปแล้ว 1 อันนะ พอเราเป่าน้ำเต้าแตกเสร็จ 1 อันด้านซ้ายมือก็จะมีกรอบที่เป็นรูปไฟๆขึ้นนี่นะ เหลืออีก 4 ช่องนะที่เราต้องเป่าให้น้ำเต้าแตกถึงจะได้ skin ของทันจิโร่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มครั้งที่ 2 279 คูปอง ขอเถอะ นั่นไง เริ่มล้มเหลวแล้วนะ เริ่มจะเกลือมาแล้วนะทุกคน อีก 10 ครั้ง 279 คูปอง จัดไป ครั้งนี้ขอสำเร็จ นั่นไง โอ้โห เรียบร้อย เราเป่าน้ำเต้าแตกไป 2 อันแล้วทุกคน นี่ เหลืออีก 3 อันนะสำหรับการเป่าน้ำเต้าให้แตก ถึงจะได้ skin ของทันจิโร่มา พร้อมสู้ไปกับทันจิโร่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรากดเปิดอีก 10 ครั้ง 279 คูปอง ครั้งนี้ว่าจะได้ไหม นี่สำเร็จจงมาสำเร็จไม่มานะ คราวนี้ได้คุณล้มเหลวมานั่นเอง ไม่เป็นไร ต่อไปเลยอีก 10 ครั้ง นี่จงมา นั่นไง ล้มเหลวมาจริงๆ โอเค ก็ได้มาเป็นเอฟเฟกต์เช่านะ ต่อไปอีก 10 ครั้งจงมา นั่นไง ล้มเหลวมาอีกแล้ว เริ่มจะไม่ทนแล้ว ต่อไปเลยอีก 10 ครั้ง นี่สำเร็จจงมา นั่นไง โอ้โห เป่าน้ำเต้าแตกไป 3 อันแล้วทุกคน เหลือน้ำเต้าอีก 2 อันเท่านั้นนะที่เราต้องเป่าให้มันแตกนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราสุ่มต่อไปอีก 10 ครั้งเลย นี่ ครั้งนี้ขอสำเร็จ นั่นไง ขอสำเร็จได้ล้มเหลว เดี๋ยวเราจะลองขอคำว่าล้มเหลวดูนะ ครั้งนี้ขอคำว่าล้มเหลวมา ล้มเหลวจริงๆ <laughs> นี่นะ ยินดีด้วยคุณได้เอฟเฟกต์เช่ามาทั้งนั้นเลย โอเค ไม่พูดเยอะพูดแยะจัดไป นี่ มา โอ้โห ไม่มา โอเคอีกครั้งเลยจัดไป นั่นไง ครั้งนี้ขอสำเร็จมาเถอะ ล้มเหลวตลอดเดี๋ยวขอกดอีกสักครั้ง ไปเลย10ครั้งจัดมา ครั้งนี้สำเร็จ นั่นไงสำเร็จทีไรล้มเหลวตลอดนะทุกคน ตอนนี้เราหมดไปที่ 3,000 กว่าคูปองแล้วนะ สกินของทันจิโร่ยังไม่ออกเลย เดี๋ยวเราขอไปดูตรงประวัติก่อนละกัน นี่นะ เลือกรางวัล 3 อันเพื่อสุ่มฟรี 1 ครั้ง อ๋อ แล้วกดอัตโนมัตินี่นะ แลก 30 ชิ้นเพื่อเล่น 10 ครั้งนั่นเอง โอเคเรากดแลก 30 ชิ้นนะ เพื่อเล่นของฟรีไปก่อนละกัน นี่กดยืนยัน ว่าจะได้ไหมสำหรับของฟรี นั่นไง ล้มเหลวเป็นน้ำเหมือนเดิม โอเคต่อไปอีก 30 ชิ้นเพื่อเล่นฟรี 10 ครั้ง นี่จัดไป ล้มเหลวเหมือนเดิม ตอนนี้ต้องพึ่งของฟรีก่อนนะทุกคน นี่ อัตโนมัติ 10 ครั้งจัดไปเลย จงมาจงมา นี่ไง จงมา โดนชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> ต่อไปเลยทุกคน อัตโนมัติอีก 10 ครั้งจัดมา นั่นไง ล้มเหลวเป็นน้ำเหมือนเดิม ตอนนี้ของฟรีต้องเข้าแล้วจัดไปเลยนี่ อีก 10 ครั้ง จัดไป นี่สำเร็จ ไม่สำเร็จแล้ว โอ้โห เริ่มจะเกลือเกินไปไหมเนี่ย ของฟรียังไม่พอแล้วนะตอนนี้ โอ้โห ต้องจัด 10 ครั้งแล้วจัดไป ครั้งนี้ ไม่มา โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะต่อไปอีกเลย 10 ครั้ง นี่ ครั้งนี้สำเร็จ นั่นไง เรียบร้อยสำหรับน้ำเต้าอันที่ 4 ทุกคนเราเป่าแตกเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปอันสุดท้ายนะ ว่าจะหมดกี่คูปอง อันสุดท้ายนี่แหละ ออกยากจริงๆ สำหรับน้ำเต้าอันที่ 5 นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากดไปที่ 10 ครั้ง 279 คูปอง จัดไปเลย ความสำเร็จจงมา มาไหม ไม่มานะทุกคน ใจร้ายใจดำเกินไปไหมเนี่ย จัดไปอีก 10 ครั้ง มาไหมครั้งนี้ ไม่มานั่นเอง โอ้โห เริ่มจะเกลือเกินไปไหมเนี่ยทุกคน สุดยอดเลย ไม่ไหวจริงๆ ครั้งนี้มาเถอะ ยังไม่มา เดี๋ยวเราขอไปพึ่งของฟรีก่อนละกันนะ นี่ 10 ครั้งจัดไป โอ้โห ไม่ออกมาเลย ใจร้ายใจดำมากๆนะ อีก 10 ครั้ง จัดไป มาเถอะ โอ้โห มาแล้วทุกคนสำเร็จ เราเป่าน้ำเต้าเป็นอันที่ 5 แตกสำเร็จแล้ว ในที่สุดน้ำเต้าอันสุดท้ายก็แตกนั่นเอง สู้ไปด้วยกันทันจิโร่ โอ้โห เดี๋ยวเรากดรับของรางวัลเลยนะทุกคน ส่วนอันแรกก็น่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ของทันจิโร่นั่นเอง นี่ และต่อไปก็น่าจะเป็นอีโมจินะทุกคน นี่สวยงาม ต่อไปก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์สังหารนี่ และอันสุดท้ายก็เป็นสกินของทันจิโร่นั่นเอง นี่อีโมจิได้รับสกินสุด rare ทันจิโร่คามาโดะนั่นเอง ส่วนคูปองที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็น 4,723 คูปองนั่นเอง ใครที่เสียมากกว่านี้หรือเสียน้อยกว่านี้สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปรับสกินของทันจิโร่กัน แล้วก็มากดรับสกินของทันจิโร่นะ นี่สวยงามกดเปิดเลย นี่นะ
俺が
สวยงามจริงๆสำหรับสกินของทันจิโร่คามาโดะนั่นเอง
禰豆子を守るから。
ก็จะประมาณนี้แล้วก็ได้มาเป็นกรอบโปรไฟล์ด้วยนะ นี่ แล้วก็มีท่าเต้นด้วย นี่นะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์วาร์ปนะ เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวสกินของทันจิโร่กันว่าจะสวยงามขนาดไหน
俺が。
ก็อยู่กับการรีวิวสกินของทันจิโร่นะทุกคน นี่ชุดสวยงามเลย นี่นะ โอ้โห ได้จับแล้วถือว่าตื่นเต้นมากๆ ส่วนการโจมตีธรรมดาก็จะประมาณนี้นะ เป็นการฟันดาบแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีฟ้าออกมา นี่ สวยงามจริงๆสำหรับสกินนี้นะทุกคน นี่ เห็นแล้วอยากดูซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้เลย ส่วนสกิลที่1นี่นะ เป็นการฟันออกไปเป็นปราณวารีนั่นเองทุกคน นี่ และพอเก็บ stack หรือเก็บ passive ครบก็จะทุบลงมาเป็นสายน้ำประมาณนี้นะทุกคน นี่เขาเรียกว่าปราณอะไรนะ น่าจะลืมแล้วจำไม่ได้ นี่นะ นี่สวยงามจริงๆสำหรับสกินนี้นะ ต้องมีแล้วนะทุกคน นี่ โอ้โห เห็นแล้วแบบอยากกลับไปดูการ์ตูนเรื่องนี้อีกครั้งแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูสกิลที่2กันนะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ส่วนสกิลที่2เป็นปราณวารีกระแสน้ำไร่รำนั่นเอง นี่พอเก็บ passive ครบก็จะโจมตีเป็นวงกลมหรือกระแสน้ำกังหันน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ นี่ส่วนสกิลที่2นี่ สำหรับสกินนี้ถือว่าโอเคสวยงามจริงๆนะทุกคน นี่ สมราคาจริงๆ 4,000 กว่าคูปองนะ มีใครเสียมากกว่านี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นี่นะ เอฟเฟกต์ถือว่าสวยงามจริงๆ นี่ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skill ที่ 2 นะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดู ulti กัน ส่วน ulti ของทันจิโร่นะ เป็นปราณตะวันนั่นเอง นี่นะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ นี่โจมตีถือว่าเอฟเฟกต์สวยงามสุดๆไปเลย นี่ อื้อหือ สวยงามจริงๆนะ นี่ดูอีกครั้ง แล้วเสียงพูดแบบจริงจังแบบทำให้น่าเล่นมากเลย อื้อหือ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของทันจิโร่ นี่ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวขอดูอีกครั้งนะสำหรับ ulti นี่นะ นี่ก็จะแบบนี้เลย นี่ เอฟเฟกต์ถูกใจมากๆเลยสำหรับ ulti ของทันจิโร่นะ นี่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปของทันจิโร่กันสำหรับเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนี่นะ ก็จะประมาณนี้เป็นการนั่งพักของทันจิโร่แล้วก็มีกามาให้ไปทำภารกิจต่อไปนะ ว่าจะต้องไปทางทิศตะวันออกนะ ไปทิศใต้นะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะทุกคน นี่ แล้วก็มีกามารบกวนขณะนั่งพัก นี่ แบบนี้เลยก็จะประมาณนี้ถือว่าสวยงามสำหรับเอฟเฟกต์นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเป็นการต่อสู้ของทันจิโร่เพื่อไปช่วยเนซึโกะนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทันจิโร่ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคนนะ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.